เดี๋ยวพาแม่ไปเที่ยวนิดนึงนะ มันเป็นเรื่องที่แค่คิด มันก็เป็นเรื่องที่บุญมหาศาลแล้วค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อน ก็เอาฟางมาห่มต้นไม้นิดหนึ่งค่ะ อากาศเริ่มร้อนขึ้น ใจก็ร้อนขึ้นมาเหมือนกันค่ะ เมื่อได้ฟังข่าวจากลูกสาวเรื่องของแม่ย่า ก็คือกำลังจะบอกว่ามันก็คือเรื่องเดิมๆ เดิมๆ นั่นก็คือเวลาแม่ย่าป่วยแล้วไม่มีใครดูแล เรื่องเดิมๆ ที่เราเคยคิดวางแผนกันตั้งแต่ก่อนที่เราจะมาประเทศไทย เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ที่นู่นเราดูแลแม่ย่าสองคนกับแฟนตลอด แต่พอเราจะมาอยู่ประเทศไทยเราบอกว่าเราขอส่งไม้ให้กับพวกเธอฝากดูแม่ย่าให้กับเราด้วย เพราะว่าเธอก็เป็นแม่ของลูกทุกๆ คนนะ ซึ่งลูกทุกๆ คนก็ต้อง ไม่ใช่ว่ามันเป็นหน้าที่ แต่มันก็เหมือนกับหน้าที่ เพราะว่าพ่อแม่ดูแลเรามาแล้วเกือบทั้งชีวิต จนลูกโต 40 50 60 แม่ก็ยังดูแล ดูแลในส่วนไหน นั่นก็คือมีเงินก็แบ่งให้ลูกทุกปี ได้อะไรมาก็แบ่งให้ลูกทุกคนและเท่าเทียมกัน แต่พอที่แม่ป่วยแล้วต้องการความช่วยเหลือแค่โทรศัพท์ไปหาก็ยังไม่รับกันเลย แล้วมันจะช่วยอะไรได้อีก คือวรุตาฟังแล้วก็เศร้า ก็เลยบอกกับลูกว่า ลูกมีเวลาว่างสักนิดไหมลูก คือลูกสาวตอนนี้ของวรุตานั่นก็คือเรียนจบปริญญาตรี เธอกำลังเตรียมตัวสอบปริญญาโท แล้วก็ต้องทำงานด้วย เธอก็บอกว่าแม่หนูยุ่ง แต่หนูก็จะสละเวลาไปให้กับแม่ย่า อย่างนั้นลูกทำแบบนี้นะลูกนะ แม่ย่าชอบผัดหมี่ ช่วยผัดหมี่ไปให้แม่ย่าสักกำมือก็พอ แล้วลูกเอาไปให้แก ไปนั่งเป็นเพื่อนคุยกับแกสักแป๊บนึง แล้วลูกก็กลับ ช่วยเป็นเพื่อนแกเพื่อให้แกอุ่นใจว่าเวลาแกมีปัญหาลูกยังอยู่เคียงข้างเสมอ ลูกสาวก็รีบรับคำแล้วก็ทำตามที่วารุตาบอก คือแม่ย่าป่วย ตั้งแต่คืนเมื่อวาน เธอไปกินขนมเค้ก แล้วเธอก็ท้องเสีย คนแก่ท้องเสียทั้งคืน แล้วเธอก็ไม่กล้ากินอะไร กลัวจะเข้าไปแล้วท้องเสียอีก ท้องเสียออก ข้าวก็ไม่มี แล้วจะเอาเรี่ยวแรงไปที่ไหน เธอก็ภาวนากับตัวเองว่าเดี๋ยวฉันนอนอาการฉันคงจะดีขึ้น คือมันเป็นความหวัง มันเป็นความคิดที่ดี แต่อย่าลืมนะคะว่า คนแก่เวลาเขาป่วยแบบนี้ อย่างน้อยก็ต้องมีคนดูแลบ้าง แล้วก็สิ่งที่สำคัญ เธอมีลูกสาวซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเธอแค่ขับรถประมาณวรุตาให้ไปเลยว่าประมาณสูงสุดประมาณ5นาที แล้วเธอก็ทำงานอยู่ที่บ้านตลอด เพราะเธอทำธุรกิจส่วนตัวนะ เธออยู่บ้านตลอด เธอก็สามารถมาหาแม่ย่าเธอได้ตลอด อ้าว นัดนี้ไม่นัด ฉันจะไปหาแม่ฉันนะ นัดนี้ฉันขอยกเลิกก่อนนะ แม่ฉันป่วย ฉันมาหาแม่ได้ คือคนที่ทำอาชีพอิสระ คือสามารถทำอะไรได้หมดเลย เพราะว่าเรารับผิดชอบตัวของเราเอง เราไม่ได้มีเจ้านาย เราเป็นเจ้านายของตัวเอง แต่เธอกลับบอกกับแม่เธอว่าเธอไม่มีเวลา เธอไม่ว่าง ไม่ว่าง มันฟังแล้วมันก็สะท้อนในใจของเราเองนะว่า ลูกอยู่ใกล้กัน แต่กลับเหมือนไม่เคยได้เห็นหน้ากัน เหมือนกับไม่ใช่แม่กับลูก มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เศร้า เราอยู่ต่างแดน เราได้ยินเราก็เศร้า แล้วแม่ย่าเธออยู่ตรงนั้นเธอก็เศร้า เธออยู่แวดล้อมด้วยลูกด้วยหลานของเธอ แต่เธอเหมือนกับตัวคนเดียว อยู่โดดเดี่ยวตัวคนเดียว หวังเอาไว้ว่าอาการเธอจะดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องทำอะไรแค่นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมา เธอไปกินขนมเค้กไม่รู้เป็นอะไร เธอบอกเธอเวียนหัวมาก เวียนหัวเลย หลังจากนั้นก็คือท้องเสีย เสีย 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 เสียมาตลอด ไม่กล้าที่จะบอกใคร กลัวจะไปรบกวนเขา กลัวจะไปทำให้เขาลำบากใจ ก็เลยเก็บไว้ตัวคนเดียว จนสุดท้ายไม่ไหวโทรไปหาหลาน หลานคือลูกคนเล็ก ซึ่งเป็นลูกของพี่สาวที่แกเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กจนโต โทรไปหวังที่จะได้แบบ ก็เลยกำลังใจเนาะ แต่ไม่มีใครรับสายเธอเลย สุดท้ายเธอก็โทรมาหาลูกของวรุตา แล้วบอกว่าฉันรบกวนเธอไหม ซึ่งเป็นสิ่งที่เราบอกกับแม่ย่าเสมอว่า เวลาเธอต้องการความช่วยเหลือหรือเธออะไรเธอมาหาลูกฉันได้ และลูกสาวก็บอกว่าโทรมาหาย่าได้นะย่านะ เพราะว่าคำว่ารบกวนสำหรับเรามันไม่มีสำหรับเธอ เราพร้อมเสมอที่จะดูแล เราพร้อมเสมอที่จะช่วยเหลือเธอ ฉะนั้นเธออย่ามาพูดคำนี้ว่าเกรงใจหรืออะไร เราเป็นคนไทย สายเลือดเชื้อชาติสัญชาติไทย เราเป็นคนไทยที่มีก็เรียกว่าน้ำใจต่อผู้อื่นเสมอ ฉะนั้นแล้วเธอคำว่าแบบความเป็นส่วนตัวไปรบกวนเขา เธออย่ามาใช้คำนี้กับพวกเรา เราไม่เคยรู้จักหรือว่าเราไม่สนใจหรือเราไม่เข้าใจคำนี้ เพราะว่ายามที่ผู้ใหญ่ผู้ที่เป็นที่เคารพของเราเขาต้องการความช่วยเหลือนั่นคือสิ่งที่เราพร้อมต้องลุยต้องพร้อมที่จะช่วยเหลือ ลูกก็บอกว่าแม่หนูว่าสงสารแม่ย่าเนาะในวัยขนาดนี้แล้วมองหาใครสักคนก็ไม่มีมันก็เลยกลายเป็นว่าวรุตาก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะว่า ทุกๆคน ทุกๆชีวิต ทุกคนย่อมที่จะตัดสินใจชะตาชีวิตของตัวเอง เหมือนกับวรุตากับแฟนเราก็ตัดสินใจชะตาชีวิตของตัวเราเอง แม่ย่าก็เช่นเดียวกัน เริ่มแรกวางแผนไว้ว่าจะให้แม่ย่าไปอยู่กับน้องสาวที่อีกเมือง เธอก็ตัดสินใจชะตาชีวิตของตัวเองว่าเธอจะไม่ไปไหน เธอจะขออยู่ที่นี่จนกว่าเธอจะตาย เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นด้วยเมื่อเราตัดสินใจลงไปแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่วรุตาไม่อยากให้มันเป็นไป นั่นก็คือการปล่อยปละละเลยผู้ที่มีพระคุณต่อเรา อันนี้วรุตาไม่สนับสนุน ยิ่งเราอยู่ใกล้พ่อใกล้แม่ แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะมีพ่อแม่ได้อีกนานแค่ไหน อยากให้ทุกๆคนนะคะ อยากทำหน้าที่ของลูก ซึ่งมันเป็นโอกาสทองของลูกทุกๆคนที่จะได้ดูแลผู้มีพระคุณก่อนที่เขาจะจากเราไปไม่มีวันกลับ แล้ววันนั้นเราจะมานั่งเสียดายว่าเสียดายนะที่ไม่ได้ทำสิ่งนั้นให้กับแม่ถึงเสียดายนะสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้กับย่า อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่สำหรับวรุตาไม่น่าจะคิดไม่น่าจะพูดถึง คุณต้องทำณวันปัจจุบัน ปัจจุบันณวันนี้ แม่เราอยู่อย่างไรกินอย่างไร เราไปหาแม่มั่งไหม เราได้โทรคุยกับท่านมั่งไหม มีเงินเล็กๆน้อยๆหยิบยื่นให้ท่านมั่งไหม ถึงแม้ว่าท่านจะมี แต่ความมีน้ำใจของลูกมันก็ต้องมีด้วย เพราะกว่าที่เราจะโตมาก็ต้องซื้อเสื้อผ้าปากกาหนังสือดินสอพาเที่ยวพากินสารพัดทุกอย่างมันก็แลกด้วยเงิน แล้วเงินมาจากไหน เงินนั่นก็คือมาจากแรงงานแรงกายของพ่อของแม่ที่ไปทำงานแลกมา แล้วเอามาส่งต่อให้กับลูก เพื่อที่ส่งเสริมให้ลูกได้มีการศึกษาได้มีความรู้ได้มีสิ่งเท่าเทียมเทียบกับคนอื่น แล้วตอนที่พ่อแม่แก่ชราแล้วอะคุณนั้นกลับไปมองเขามั่งไหมการมีชีวิตครอบครัววรุตาเข้าใจนะคะว่าทุกคนอยากจะสร้างชีวิตครอบครัวของตัวเองให้มีความสุข เพียบพร้อมพ่อแม่ลูก แต่อย่าลืมนะคะว่าต้นตอรากแก้ว รากกำเนิดของเรามาจากไหนเรามีอีกตอหนึ่งตอนั้นที่กำลังใกล้จะผุเรากลับไปดูท่านมั่งไหมกลับให้ไปให้กำลังใจกลับไปแม่หยิบน้ำให้แม่สักแก้วหนึ่งทำอาหารแม่วันนี้มีขนมมาฝากแม่นะ วันนี้ทำกับข้าววันนี้เดี๋ยวพาแม่ไปเที่ยวนิดนึงนะ มันเป็นเรื่องที่แค่คิดมันก็เป็นเรื่องที่บุญมหาศาลแล้วค่ะ ยิ่งเราได้ทำนะโหแบบบอกได้เลยนะคะ พ่อแม่นอนตายตาหลับ เกิดมาชาตินี้โชคดีได้ลูกที่กตัญญู คือสำหรับวรุตานะคะ เรื่องสิ่งนี้เป็นเรื่องที่วรุตาปลูกฝังลูกมาก แล้วตัวเองก็ปลูกฝังตัวเองที่กระทำต่อพ่อแม่ด้วยเช่นเดียวกัน เราจะไม่ลืม เพราะมันลืมไม่ได้ และมันสมควรจะลืม มันเป็นสิ่งที่เราสมควรจะทำมากๆ ในการตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ สละเวลาสักนิดหนึ่ง เวลาที่เป็นส่วนตัว เวลาที่คุณยุ่งมากๆ ให้เวลากับพ่อแม่วันละ 5 นาที หรือสัก 2 วัน 5 นาที 10 นาทีก็ได้ โทรกริ้งไปหาแม่เป็นยังไงกินข้าวยังคะ แม่เป็นอย่างไรอยากได้อะไรไหมหนูจะซื้อให้นะแม่นะ ไม่ต้องเกรงใจนะ หนูอยากให้ หนูมีกำลังให้ เพราะว่าพ่อแม่ก็ให้หนูมาเยอะแล้ว แล้วก็ไม่ต้องเกรงใจนะ อะไรอย่างเงี้ย หรือท่านไม่อยากอะไรเข้าไปนั่งคุยโม้เม้ามอยอะไรก็ได้อะไรประมาณนั้น ขอเพียงทำให้ท่านอุ่นใจว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียว เธอยังมีลูกอยู่รอบข้าง เธอมีหลาน มีเหลน มีโหลนอีกตั้งหลายคน แต่ทำไมแม่ย่าถึงตอนนี้ความรู้สึกของเธอถึงช่างโดดเดี่ยวเหลือเกิน วรุตาก็ฝากเป็นคำเตือนสำหรับลูกๆทุกๆคนด้วยนะคะว่าไม่มีสิ่งใดที่จะประเสริฐของลูกเท่ากับการได้ตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่แล้วค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับวรุตาด้วยดีเสมอมานะคะ ขอคุณงามความดีจงส่งเสริมให้ทุกท่านมีแต่ความสุขตลอดไปค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย